อมื้อนี้เด้อ ต้านโควิดมากินหมกบัวกินหมกบัว ไอ้ดำเก็บหมกบัวขายมื้อนี้ มามามานี่กินหมกบัว หน้านี่เห็นได้สองอย่างนี่ เกี่ยวเอาเข่าแล้วก็กินหมักบัวบัดนี้ เข่าก็เกี่ยวบ่ทันแล้วนี่ บัวดำยังขึ้นดอกบัวค่ะ เอ้ย มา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  กินหมักบัวมามามา ผู้หน่วยนะ ผู้เฮ้ยทางไหนแห่งหลาย ขายหมักบัวเด้อมื้อนี้เด้อ ใครอยากซื้อจับจ้องเข้ามามื้อนี้เอาในไม่เหี่ยเลยค่ะ หมักบัวหลายขนาดนี้มามามากินหมักบัว นี่นี่นี่หมากนี่เฮ้ย มาบักใหญ่อย่างนี้มาเอาผักปุ้ยนี่ให้มันหมดกูก็เจ้าก็อยู่นี่ นี่นะนี่นี่สามหมากเรียนกันนี่ บัวธรรมชาติบัวธรรมชาติมามามา ว้าวหน่อยเดียวนะต้นน่ะกบอยู่ฮะ
ทั้งในทั้งยาว
<laughs> ว่าข้างนะแห่งหลายเฮ้ย กินหมักบัวกินหมักบัวมาเด้อไอ้าย มากินหมักบัวเด้อ ไปเอาเพียงแค่เสียวเข่าให้เฮานะ หน้านี่เห็ดได้สองอย่างนี่บ่จักเห็ดหน้าเข่าบ่จักเห็ดปลูกหมักบัวนี่ อุดมสมบูรณ์นี่มามามา เข่ากับบักงามๆนี่ ยังบ่ทันเกี่ยวนี่ บัวบักดกๆนี่ กินหมักบัวกินหมักบัว กินหมักบัวกินหมักบัว เก็บเอาเก็บเอาหมักบัวก็ดี หลายขนาดหมักบัวนี่ กินหมักบัว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อใหญ่กินหมักบัวเด้อ ຍາຊ່າງວ່າຢາກເດ້ ມາເດີ້ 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 ຢາກແລ້ວມາໂລດເດີ້ ມາກິນໂລດໝາກບົວທຳມະຊາດນີ້ ຢາກແລ້ວມາໂລດເດີ້. ໂອ້ ຫຼາຍຂະໜາດທີ່ຂ້າງນີ້ ບັກຫຼາຍໆນີ້ ໝາກມັນນີ້ ເຮີ້ຍ ມີແຕ່ໝາກໃຫຍ່ໆຮະ. ກິນໝາກບົວ ກິນໝາກບົວ. ເຈົ້າກໍຫັກສັ້ນໆດີກວ່າ ເຮົາເຂົ້າຖົງຍາກຮະ. ເບິ່ງກວ່າລູກເຈົ້າພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ເກັບໝາກບົວຂາຍ ມື້ນີ້ເກັບໝາກບົວຂາຍ ຖືກກັກໂຕກິນໝາກບົວ. ໂອ້ໂຫ ລູກກໍມາໝົດທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ວ້າຍ ຂ້ອຍໄດ້ຊິລົງໄດ້ ລົງແລ້ວແມ່ບັກໂຈ້ຍ. ແຊບໆ ມາເດີ້ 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 ມາເດີ້. ເຍອະ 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 ມາເດີ້ ມາເດີ້.
เจ้าไต่กับเขามาเบิ่ง มาเด้อมาเด้อ กินบัวเด้อ นี่นะตอนหน้าตอนนี้นี่นี่นี่เฮ้ย หลายที่แถนี่ นี่นี่ อันนี้ ลูกกับพ่อลูกผู้ลงขี่เหือผู้ ปิญญาดามาเด้อปิญญาดาปิญญาดาเอ้ยถือกักโตกินหมักบัวมื้อนี้กินหมักบัวกินหน่อไม้มื้อนี้ฮะ จะจ้วปิญญาดามาเด้อมาเด้อนี่
ชอบก่อนใช้ชอบก่อน ใช้ชอบไว้ใช้ชอบไว้ แล้วก็ได้เครื่องชอบ เอาดอกกันบ่ ไปเขาครับ
นบนบคือบ่ลงเก็บบัวนะพ่อนบปู้ลูกผมมาผมว่าเขาพากันมา โตโตมาเด้อโต โตมากินบัวเด้อโตเด้อ มาเด้อ บัวลายนี่ลุงตัวลงนี่โต มาเด้อโตเด้อ ปิญญาดามาเด้อมาเด้อ โตมาเด้อโต หลายหลายนี่หลาย พี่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 เฮ้ย หลายหลาย นี่นี่นี่แห้งหลายนี่นี่นี่เฮ้ยมีแต่หมากบ่ได้มีดอกนี่ นี่นี่นี่เฮ้ยแนมมือเขาสินี่ ถ้าโตก็แม่พะบ่มีรถไป <laughs> มาเด้อถ้าโตเด้อ พากันอุ้มกันย่างมาโลดเด้อ มาเด้อมาเด้อ อ่า มาเด้อ บ่มีรถไปว่ะ บ่มีผู้ไปเอาเขาไปเกี่ยวเขา โตอยู่ในวัดม่วงนะ เยอะเยอะเยอะโต้นี่
สามหมากห้าพันสามหมากห้าพัน
ลูกก็ลงแน่ก็มีว่ะ หูลูกก็ยืนหลับชาบอยู่
สามหมากห้าพันสามหมากห้าพัน ส่งทั้งที
<laughs>
ปลอดสารพิษโควิดไม่มี
หู
หมากบัว กินไว้บอกกินไว้บอก กินไว้ใส่ถุงก่อน กระเป๋าก่อนกระเป๋าก่อน
ให้เอ้ยหน่อยเอามาให้กินแหน่ปักโตวะ
ถุงก่อนใส่ถุงก่อน
ฮะ ยังก็ เอ้ยหน่อยก็บ่ได้เมื่อโตเอ้ยเอ้ยหน่อยก็ ผักการแล้วเมื่อบ่ได้ เอ้ยมิวว่าให้ลูกลงแน่แล้วว่ะ ลูกยันแหล่ยันดำให้แต่พอลง บ่ได้กินสองปีแล้วพี่ยาดาวะ <laughs> มากินซะปีนี้มากินซะ